สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกุมการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพราะว่าตอนนี้ตัวผมเองนั้นได้มีการปรับเปลี่ยนการอ่านไพ่ใหม่คือให้สั้นและก็กระชับมากยิ่งขึ้นเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เสียเวลามากนักอะไรที่เป็นเนื้อเนื้อก็คงเอาไว้อะไรที่เป็นน้ำน้ำก็ตัดออกไปนั่นเองนะครับส่วนหลักในการทำนายดวงของผมก็จะเป็นไปตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาเสียหน่อยเจอไพ่ใบไหนไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดีเพื่อให้ตัวท่านเองนั้นได้ระมัดระวังป้องกันแก้ไขเจอไพ่ใบไหนที่ดีก็บอกว่าดีแต่ว่าจะไม่อวยจนเวอร์วังจนเกินไป แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกุมครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สิบไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่สิบไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆได้ไปรู้จักกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าจะได้เจอกับลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางทีบางท่านนั้นทำงานอยู่ในแผนกการผลิตก็คืออยู่ในโรงงานนั่นเองนะครับซึ่งมีคนจำนวนเยอะๆหรือว่าบางท่านนั้นทำงานอยู่ Head Office อย่างนี้เป็นต้นและอีกความหมายหนึ่งของไพ่สิบไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองก็ส่งกำลังใจไปให้กับผู้ที่เกิดราศีกุมสู้ๆกันแล้วกันนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนครับ ชาวราศีกุมดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาถึงปัจจุบันนั้นก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับพอที่จะมีประสบการณ์ในการดูดวงให้กับผู้คนพอที่จะวิเคราะห์ไพ่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวผมเองนั้นดูดวงให้กับผู้คนมาแล้วมากมายหลากหลายพันคนนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทางไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ผู้หญิงที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนาย ผู้ชายที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์คุณผู้หญิงที่เกิดราศีกุมนั้นบอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานของท่านจะดีมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น การค้าการขายธุรกิจที่ทำอยู่ มันก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นดวงชะตาของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกุมนั้น ยังจะไปสมพงกับคู่กับแฟน จะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่คู่หรือว่าแฟนของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นทำอาชีพรับราชการ ก็จะได้มีการปรับตำแหน่งได้เป็นใหญ่เป็นโต มีบริวารมีอำนาจเพิ่มมากขึ้น ตัวท่านเองนั้นก็จะได้เป็นคุณนายคนใหม่นั่นเอง แต่ในกรณีที่คนรักคู่รักของท่าน เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสปรับตำแหน่งปรับรายได้ปรับเงินเดือนใหม่ หรือในกรณีที่คนรักคู่รักของท่านนั้นทำมาค้าขายทำอาชีพอิสระ ยอดขายต่างๆก็จะดีขึ้น ผลกำไรก็จะเพิ่มมากขึ้น ตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริง แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านก็จะสุขสบายดุจคุณนาย อยากได้อะไรก็ได้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เป็นคุณผู้ชายชาวราศีกุมบ้างถ้าหากว่ามีไพ่ The Empress ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชาวราศีกุมนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หญิงนั่นเอง ไปติดต่องานใดๆ ถ้ามีผู้หญิงนี่นะครับที่เขาดูแลอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นทำงานร่วมกับผู้หญิงเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ หรือในกรณีที่คุณผู้ชายชาวราศีกุมนั้น มีปัญหาอะไรสักอย่างในช่วงของต้นเดือนกันยายน ก็จะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยมาให้คำแนะนำช่วยเหลือ support ในกรณีที่คุณผู้ชายที่เกิดราศีกุมนั้น มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงเนี่ยจะดีมากๆ เขาจะลงมาช่วยเหลือ support ดูแลท่านเป็นอย่างดี มีโอกาสเจริญก้าวหน้ารวดเร็วกว่าคนอื่นๆนั่นเองนะครับ บอกได้เลยนะคุณผู้ชายชาวราศีกุม ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเสน่ห์ต่อผู้หญิงมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้นอีกความหมายหนึ่งก็คือไพ่แม่โพสพนั่นเอง ชาวราศีกุมที่ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน พืชผักที่ตัวท่านเองนั้นปลูกเอาไว้นี่นะครับ ก็จะเจริญงอกงามได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย และจังหวะในการปลูกพืชของท่านนั้น ก็จะถูกจังหวะถูกเวลาพอดี เพราะว่าตลาดเขากำลังมีความต้องการพืชผักชนิดนี้เป็นจำนวนมาก เมื่อนำออกขายก็จะขายดิบขายดีได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายผักขายผลไม้ ขายดอกไม้ รับจัดดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้ง ชาวราศีกุมที่ประกอบอาชีพด้านนี้ ก็จะถูกโฉลกมากๆ ก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ท่านใดที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเนี่ยก็จะโดดเด่นไม่แพ้ใครจริงๆ เช่นเปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บ ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริม หรือว่าขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของผู้หญิง พวกเครื่องประดับร้านให้เช่าชุด นวดเกี่ยวกับสุขภาพ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคลินิกเสริมความงาม หรือว่าเป็นผู้ประกอบการในลักษณะแบบนี้ บอกเลยว่าจะดีมากๆจะโดดเด่นมากๆในช่วงของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวย ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นน่ะมันเป็นดวงชะตาคล้ายๆกับว่า ได้ผ่านปัญหาอุปสรรคไปแล้วหรือว่าได้ผ่านช่วงต่ำสุดของชีวิตไปแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คล้ายๆกับว่าเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนหลังจากที่เมฆหมอกแห่งพายุฝนมันได้พัดผ่านไปท้องฟ้าเปิดท้องฟ้าแจ่มใสโชคลาภก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับ ชาวราศีกุมท่านใดที่วางแผนจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางซื้ออสังหาริมทรัพย์ในลักษณะแบบนี้ก็จะสมหวังท่านใดที่รอมรดกอยู่นะครับกำลังพูดคุยกันอยู่ในครอบครัวก็จะได้รับมรดกได้บ้านได้ที่หรือไม่ก็จะเป็นเงินสดก้อนใหญ่นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้บอกเลยว่าโชคลาภของชาวราศีกุมนั้นมาแน่ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนชาวราศีกุมครับดวงเปิดโชคลาภมาแน่ครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้าง นี่คือตำแหน่งที่หกนั่นเองนะครับนี่คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยนั้นก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นอาจจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าเป็นแก้วแหวนเงินทองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้อาจจะได้รับจากใครสักคนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่สองดาบชาวราศีกุมนั้นเป็นดวงชะตาของนักติดต่อสื่อสารนั่นเองนะครับจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยผ่านทางด้านของโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับกับผู้คนที่อยู่แดนไกลและมีโอกาสนะครับที่การทำธุรกิจของท่านที่มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆไอเดียใหม่ๆอะไรพวกนี้จะดีมากๆคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขายของผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลถ้ามีไพ่ใบนี้ก็จะโดดเด่นจะขายดิบขายดีคนที่ไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆก็จะมีลูกค้ามา เอฟ มาซื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนท่านใดที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านเมื่อโพสต์ไปแล้วเนี่ยด้วยระยะเวลาไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงยอดวิวจำนวนมหาศาลนั่นเองนะครับมีคนเข้ามาดูมีคนเข้ามาติดตามมากมายไม่แน่ตัวท่านเองนั้นอาจจะกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืนคลิปของท่านนั้นจะกลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกุมครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมนี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองไพ่เจ็ดดาบนี่นะฮะสิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกุมต้องระมัดระวังตัวท่านเองนี่นะครับผมอาจจะมีความลับอะไรสักอย่างอยู่ในตัวเช่นทำธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีธุรกิจกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังนะฮะแต่ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นถ้ามองในด้านดีก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นถ้าไปเอาดีด้านนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็สุ่มเสี่ยงนะฮะอยู่ที่ตัวบุคคลกันแล้วกันนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังก็หมายความว่าชาวราศีกุมนั้นมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ากุมความลับอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Devil นั่นเองนะครับที่ผมมีการเอาแผ่นกระดาษมาปิดทับเอาไว้เนื่องจากว่าเป็นรูปวาดนะครับชายหญิงเปลือยเปล่านั่นเองเดี๋ยวจะผิดกฎทางด้านของ YouTube เขาช่องของผมจะมีปัญหาก็เลยเอากระดาษมาแปะไว้นั่นเองนะครับแต่ให้เข้าใจตรงกันว่าถ้ามีไพ่ The Devil แล้วบางทีผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีรวมไปถึงพวกการลุ่มหลงนั่นเองนะครับลุ่มหลงเกี่ยวกับสุรานารีของมึนเมายาเสพติดนะฮะลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของกามารมณ์ในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมเองต้องควบคุมตัวเองให้ดีนะครับบางทีบางท่านมีครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะไปมีกิ๊กมีกักลุ่มหลงทุ่มเทให้กับคนที่ไม่ใช่คู่ที่แท้จริงของเราในลักษณะแบบนี้หรือว่าอาจจะไปลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องของการพนันทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองและถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะไม่ว่าพวกแก๊งคอลเซ็นตงเซ็นเตอร์เนี่ยจะมีการถูกปราบไปเยอะแต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าไปโลภอย่าไปเชื่อคนง่ายนั่นเองไม่เช่นนั้นตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทรัพย์ได้นั่นเองนะครับชาวราศีกุม มันมีไพ่อยู่อีกใบหนึ่งนะครับที่ผู้ที่เกิดราศีกุมต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ห้าดาบไพ่ห้าดาบนั้นให้ระวังความเชื่อมั่นในตัวเองที่มันมากจนเกินไปหรือว่าอีโก้ที่มันแรงจนเกินไปถ้าพูดภาษาทางด้านของพระท่านก็บอกว่ามีอัตตาตัวตนที่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับให้ระวังว่าตัวท่านเองนั้นต้องไปติดต่อสื่อสารกับผู้คนหรือว่าต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนี่นะครับเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่มันจะเกิดความขัดแย้งการทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นเรื่องยากมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเองการที่เรานั้นจะต้องเอาแต่ใจตัวเองเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นี่นะครับมันจะเกิดความขัดแย้งได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวท่านเองนั้นคือแข็งจนเกินไป การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนสำหรับสังคมไทยแล้วแล้วก็ระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและถ้ามีไพ่ใบนี้ก็ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งการใช้อารมณ์รุนแรงไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคนรักคู่รักเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่หกดาบไพ่หกดาบก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นอาจจะได้ลาพักร้อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ยังแหล่งที่เป็นน้ำเช่นไปทะเลไปแม่น้ำนะครับไปทานอาหารบุฟเฟ่นะฮะชมวิวในแม่น้ำอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมก็ได้นะฮะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือไม่ผู้ที่เกิดราศีกุมนี่นะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นทำธุรกิจการงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยจะดีมากๆนั่นเองนะครับเช่นเปิดร้านกาแฟกาแฟขายน้ำหวานขายเครื่องดื่มอย่างนี้เป็นต้นขายน้ำแข็งหรือว่าจะเป็นพวกน้ำดื่มหรือแม้กระทั่งร้านที่เกี่ยวข้องกับพวกล้างรถคาแคร์อย่างนี้เป็นต้นเปิดร้านซักอบรีดอย่างนี้ก็ดีนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นชาวประมงจับสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นประมงในทะเลประมงน้ำจืดหรือคนที่เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับเช่นกุ้งหอยปูปลาอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีไพ่ใบนี้ก็จะโดดเด่นมากๆคนที่ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเช่นพวกท่อประปาท่อน้ำก๊อกน้ำก็จะดีมากเช่นกันนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยถ้ามีไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารบุตรบริวารดีนั่นเองนะครับในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีกุมท่านใดที่ติดประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานคนใหม่ก็หมายความว่าลูกน้องทีมงานคนใหม่ของท่านนั้นจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนว่านอนสอนง่ายว่างั้นเถิดนะครับมีสัมมาคารวะและที่สำคัญก็คือว่าซื่อสัตย์ไว้ใจได้แต่ว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะไม่ได้เก่งด้านการงานสักเท่าไหร่แต่ก็พยายามให้ข้อมูลกับเขาให้ความรู้กับเขาก็แล้วกันนะครับส่วนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ถ้าหมายถึงลูกหลานก็หมายความว่าลูกหลานของท่านนี่นะครับก็จะเชื่อฟังคำพ่อแม่ไม่ได้สร้างปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรให้กับชาวราศีกุมอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกุมกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองไม่มีไพ่การเงินนะครับถ้าจะมีเงินเข้าจะมาจากไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยอาจจะได้มารูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ได้มาในรูปแบบของมรดกหรือว่าเป็นเงินสดอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เจ็ดถ้วยก็หมายความว่าถ้าจะได้มาอาจจะได้มาในรูปแบบของพวกของฝากพวกแก้วแหวนเงินทองของฝากของมีค่าอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมนี่คือในด้านของการเงินของผู้ที่เกิดราศีกุมนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกุมกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี คู่รักคนรักชาวราศีกุมถ้าหากว่าแต่งงานนานแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทจะได้รับข่าวดีนะครับในช่วงของเดือนกันยายนนั้นเจ้าตัวเล็กจะมาเกิดแล้วครอบครัวของท่านก็จะสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่ ไพ่ใบนี้คือไพ่ห้าดาบนั่นเองไพ่ห้าดาบเนี่ยจงระมัดระวังว่าปัญหาอุปสรรคมันจะเกิดจะเกิดกับทางด้านของผู้ใหญ่นั่นเองนะครับจะมาเป็นปัญหาอุปสรรคในความรักของท่านเช่นพ่อแม่ฝ่ายคนรักของท่านไม่ยอมรับในตัวท่านหรือไม่ก็คือพ่อแม่ฝ่ายท่านนี่แหละไม่ยอมรับในตัวคนรักท่านแบบนี้เป็นต้นถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ปวดหัวพอสมควรนะครับต้องใช้เวลาต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งสองฝ่ายนะครับให้ท่านได้รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยรักกันจริงนะพร้อมที่จะสร้างอนาคตด้วยกันนะในลักษณะแบบนี้ไม่ได้คบกันเล่นๆนั่นเองนะครับแต่มันต้องใช้เวลานั่นเองนะฮะ แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับของผู้ที่เกิดราศีกุมน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลย ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีผู้ชายชาวราศีกุมถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ดวงนารีอุปถัมภ์จะมีเสน่ห์ต่อผู้หญิงมากๆตัวท่านเองนั้นไปคุยกับใครนี่นะครับจะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยบางทีไม่ได้หว่านเสน่ห์นะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์มีรัศมีแห่งความรักมันแพร่ออกไปนั่นเองนะครับผู้หญิงที่มาพูดมาคุยด้วยอาจจะแอบรักแอบชอบดังนั้นมันจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่เจ็ดดาบก็คือว่ามันจะเกิดความรักแบบลับๆขึ้นมาไพ่ The Devil ก็เช่นเดียวกันนะครับมันจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าตัวท่านเองนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะแอบไปมีกิ๊กนะครับเนื่องจากว่ามีผู้หญิงมาให้ท่าให้ทางนะฮะส่งข้อความส่งรูปหัวใจมาให้ในลักษณะแบบนี้อาจจะคุยกันแบบลับๆกลายเป็นกิ๊กเป็นกั๊กคบกันแบบลับๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกคือไพ่เจ็ดถ้วยความหมายของไพ่ใบนี้คือเจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่จริงๆฉะนั้นชาวราศีกุมนี่นะครับจะเสน่ห์ล้นเหลือจริงๆนะครับถ้าตัวท่านเองนั้นไม่หนักแน่นพอไม่ใจแข็งพอเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าจะเกิดความหวั่นไหวมันมีโอกาสที่จะคบซ้อนมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับความรักขึ้นมาได้ระวังไว้ด้วยนะครับไพ่สองดาบแล้วก็ไพ่ห้าดาบเนี่ยมันจะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันคนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วมันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่รุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันหรอกนะครับ ถ้าหากชาวราศีกุมไม่ระมัดระวังไม่หนักแน่นในตัวเองเนี่ยระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นมานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับถ้าว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกุมทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ